สวัสดีครับผมช่วงนี้ยังอยู่ในสวนไม้ผลที่ได้วางแผนปลูกไว้เมื่อ 3-4 ปีก่อนนะครับแล้วก็มีเทคนิคดีๆเคล็ดลับดีๆที่จะมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ก็คือ4เรื่องเลยที่ไม่ควรทำในช่วงที่ ไม้ผลของเราเนี่ยกำลังติดดอกนะครับก็คือดอกยังไม่บาน หมายถึงยังไม่ติดผลนะในช่วงที่กำลังติดดอกนะครับ4เรื่องเลยที่เราไม่ควรทำเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะครับก่อนอื่นต้องเข้าใจว่าในช่วงที่พืชกำลังติดดอกนั้นแสดงว่าอยู่ในช่วงที่ กำลังเจริญเติบโตและพัฒนาดอกเพื่อ ส่งเสริมกระบวนการผสมเกสร และก็สร้างเมล็ดสร้างเนื้อสร้างเปลือกต่อไปนะครับสิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงที่ผมสรุปให้จากประสบการณ์มี4อย่างดังนี้เลยครับ1ละไม่ควรใส่ปุ๋ยหรือให้ปุ๋ยที่มีส่วนผสมของไนโตรเจนสูงเกินไปก็คือปุ๋ยสูตรตัวหน้าสูงตัวกลางตัวหลังต่ำนะครับเพราะว่าในช่วงที่พืชผลกำลังติดดอกเพื่อจะออกผลเนี่ยเราควรหลีกเลี่ยงปุ๋ยสูตรไนโตรเจนสูงนะครับเพราะว่าปุ๋ยสูตรนี้จะไปส่งเสริมการเจริญเติบโตของลำต้นและใบนะครับมากกว่าการสร้างดอกและเมล็ดและอีกทั้งยังเป็นการป้องกันการแตกยอดอ่อนแซมช่อดอกอีกด้วยนะครับนี่คือข้อที่1ส่วนข้อที่2ก็คือไม่ควรให้น้ำมากเกินไปครับเพราะว่าการให้น้ำมากเกินไปเนี่ยจะทำให้พืชเนี่ยเกิดใบแซมช่อผลได้นะครับเพราะว่าการให้น้ำที่มากเกินไปเนี่ยจะไปดึงเอาธาตุอาหารมาส่งเสริมการสร้างใบสร้างกิ่งก้านนะครับควรให้พอประมาณในสภาวะที่ดินรอบโคนต้นเนี่ย แห้งเกินไปแล้วก็พรมน้ำนิดหน่อยนะครับและบางครั้งการให้น้ำมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ดอกหลุดร่วงได้นะครับ นี่คือข้อที่2ข้อที่3ก็คือไม่ควรฉีดพ่นสารเคมีที่มีความเข้มข้นสูง หรือน้ำหมักชีวภาพที่อาจก่อให้เกิดเชื้อราได้นะครับอันนี้ควรหลีกเลี่ยงโดยเฉพาะน้ำหมักชีวภาพที่มีความเป็นกรดนะครับไม่ควรใช้ในปริมาณที่เข้มข้นเกินไป เพราะอาจส่งผลเสีย ต่อพืชทำให้ดอกเสียหายได้นะครับ นี่คืออย่างที่3อย่างที่4ครับสุดท้าย ไม่ควรให้ลำต้นสั่นสะเทือนหรือแตกหักควรมีการค้ำยันกิ่งเพื่อหลีกเลี่ยงการสั่นสะเทือนหรือการแตกหักจากพายุหรือน้ำหนักกิ่งที่มากเกินไปและอีกทั้งยังเป็นการป้องกันการหลุดร่วงของดอกของช่อดอกได้ ทั้งหมดนี้ก็คือ4เรื่องที่ไม่ควรทำในช่วงที่พืชกำลังติดดอกแต่ดอกยังไม่บานยังไม่ติดผลนะเพราะว่าการดูแลสเต็ปต่อไปก็ยังมีอีกนะครับอันนี้ก็ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังจากประสบการณ์ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยหากผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้คอมเมนต์ติติงกันได้นะครับถือว่าแชร์ความรู้บอกเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ